อ่าสวัสดีครับพี่น้องปองป่ายเนาะสุขุสุคนมื้อนี้สวัสดีตอนเช้าเช้าเช้าวันจันทร์นะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ผมเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะมาอีหยังเนาะอ๋อ มาซื้อตำบักหุ่งกับเจ้าเก่าเจ้าแก่ครับ ตำบักหุ่งยายเนิร์ดครับมีต้มเส้นพร้อมแต่มื้อนี้จักสิตำบ่ตำโอ้ยเราตำอยู่เราตำอยู่
ตามตามตามกัน
ตำอยู่บ่
มาเลยตามเลือดตามแดงมาเลย
โอ้ ยเอาใจประสงค์ซื้อให้ถือเงินมานำแหน่อย่ามายืนแผ่แว่คอยถ่าแต่ที่เซ็นมื้อนี้มาซื้อเงินสดเด้อบ่ได้มาเซ็นได้มื้อนี้อ่า เจ้าขายยังเนี่ย
ไปตกใจ
โอ้ต้มเส้นยายเนิร์ดพุ่นนะครับนี่เด้ผู้ใด สนจิตสนใจแวะผ่านมาเด้อมาอุดหนุนเพิ่นเองยายเนิร์ดกันนี่ตรงข้ามกับร้านผมนี่แหละครับนี่ร้านหมูนี่นี่ซีเสียกอยู่ใกล้ๆกันแถวบ้านเดียวกันนี่แหละแต่ว่าคนละบ้าน อืมผมอยู่กุลคำเพิ่นอยู่สันติสุขย่างขามทางสองสามเก้ากะเป็นบ้านใหม่แล้ว ติดกันกับร้านอุ๋ยพารวยเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของร้านเพิ่นก็ได้
ยกมือยก
สุดยอดตำบักหุ่งสุดยอดตำบักหุ่งเอ้ยแซ่บสุดแล้วเนาะ
โอ้แซ่บอยู่บ่ บ่
ในสาม
ในสามสามตำบลนี่อ่า
ในสามตำบล เออ เทศบาลตำบลยังตำบลกู้ตำบลแปลงนี้มั้ย
อืมนั่นแหละ รวยบ่ดนจนบ่นานนี่เขาว่าตำบักฮงงามจำได้เด้รวยแล้วก็เซาสะก่อนซะเมื่อยพอละ
พระตำนาน
เจ้า
ฮะ
เนอเนอสากหลวม
เมื่อยเจ้าเมื่อย
โอ้เนื้อสากหลวม
เออเนอสากหลวม
<laughs> ยายเนื้อสากหลวมเอามาเบิ่งโคกเพิ่นป๊าดพุ่นน่ะ พี่โอ้ยข่อยนึกว่าข่อยเป็นคนแรกแล้วบ่แม่นเนาะมีมีคนมาซื้อก่อนน่ะข่อยแล้วอืม นั่นเด้อ อ๋อ <laughs> เอาไทบ้านเฮามันบ้านใหญ่เนาะเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะเอออันเด้ตำบักหุ่ง
เออ ก็เฮ็ดจังซี่ตะนะ
อันไหนก็
หาเงินหาทองก็จังซี่ล่ะ
เอ อตำมาโดนและบ่เปิดร้านมาโดนและบ่นี่
ว่าตั้งแต่เด็กหน่อยถ้าได้เกิดพุ่นเด้อ
บ่โอ้ <laughs> คือน่ะ ตำเป็นคนคอยคอยคอยมาซื้อคนคนที่ไหนนี่
คนที่สาม
โอ้ยคอยคนที่สามบ่นี่อืมอืมอืม
หนึ่งสองสามสี่ซ้ำน้ำ
สี่คนละบ่
สี่กับอันที่กับโตนี่
บ่โอ้ เออเออเอาจะตำไปได้โดน
เออ
บ่ต้องฟ้าวดอก อืมอืมขอยตั้งอกตั้งใจสิมาซื้อแต่บ่ฮู้กันแล้วมื้อนี้เมียก็นั่งถ่าปิ้งไก่ข่อยยังบ่ได้สุกดอก
ว่า ว่า
อืมก็ค่อยจำไปบักพริกก็อย่าใส่ไว้หลายใส่เทื่อละหน่วยสองหน่วยเออให้มันโดนๆคุยกันอยู่นานๆได้ไหม
อ๋อ ว่า
อืมเจ้าจะฟ้าวจำอยู่หลายค่อยๆจำข่อยบ่ได้ฟ้าวดอก อืม
ตาจะมาคือหมอมึงก็มึงดิ
นั่นเด้อ ถูกนะ
มึงมึงได้เล่นแบบเขาคักเนาะ แต่เขากินหลานขายไก่ขายหมูขนาดไหนจังไรน้ำกดเขาเท่าไหร่จังไร
เออ เออ เอาเด้อโอ้เดี๋ยวนี้ก็ได้ตำมะฮุงครับ
ก่อนมันคือจะถือมันคือ
เวลาโอ้ยผักเพิ่นก็หลายนึงอาจจะไปตกใจได้ผักอันมีแมงมีหยังผักปลอดสารพิษนี่เอออันเออบ่แม่นว่าผักบ่งามนะอืมผักเหี่ยวๆนี่ก็อย่าว่ามันเหี่ยวเด้อมันบ่ได้เหี่ยว
ปอดสารที่พัก พักกันนสมบูรณ์
อืม ผักปลอดสารพิษมันสิมันสิเป็นจังซี่ล่ะเป็นมะลองต้องแต่งอยู่จังซี่ล่ะนี่นี่เออนี่นี่ขาวๆหลายมันคือว่าใส่สารเนาะอืมอันเหี่ยวแน่ดอกแน่มีหนอนแน่แฮงคักอันนี้ผักนี่อืมแสดงว่าผักปลอดสารพิษ
เออ
อันเด้ โอ้ร้านเพิ่นก็ตกแต่งงามครับ งามเถอะติดอยู่กับร้านอุ้ยพารวยนะครับเนาะ ร้านผมก็อยู่พี่ละนี่ร้านผมจะอยู่บางนี่นี่นี่ร้านขายหมูผมอยู่บางนี่ร้านนี้อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละครับเพื่อนบ้านกันแต่คนละบ้านบ้านผมเนี่ยถ้าย่างขามฟากทางมันสิมีถนนกันเนาะกับเปลี่ยนเป็นบ้านใหม่แล้วนะกุลคำ พัฒนาสันติสุขนั่นเด้เพิ่นไปอยู่บ้านสันติสุข
ต้อยกดเบอร์ให้ตู้วินนะต้อย
นั่นเด้ อืม นั่นนะครับ เอาคุณละร้านยายเนือดนะครับเนาะ เอายายอุ๋ยเพิ่นเด้อเพิ่นกดให้ทั้งคุณ
เอา
อืมผมมันยากเวียกยากการอยู่ต้องอยู่ให้เพิ่นอยู่เพิ่น คุณละ
กดเบอร์ให้เราแน่ เบอร์เรา
อุ้ยอุ้ย
อย่าต่ำเข้มหลายเด้อกินจางบ่ได้
อุ้ยเขาไล่อยู่
คุณละ โอ้คุณละเอา ร้านเจ้ามีตู้เติมเงินพร้อมบ่ ป้าดครับครบวงจรเนี่ยร้านเจ้า
เอ้ย เงินครับ
คุณละ อันเส้นมีถุงเท่าใดอันนี้
สิบบาท
สิบบาทบ่แม่นของเจ้าเฮ็ดเด้เนาะ
ของเอื้อย
โอ้ คุณละ มีข้าวละซองพร้อมพี่น้องเอ้ยคุณละ ขนมกระต้มขนมหลายข้าวปุ้นพร้อม อืม บ้านข่อยเพิ่นเอิ้นขนมปุ้นภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้นขนมจีบ เออบ่แม่นขนมจีน <laughs> ว่าผิดเออเออพุ่นน่ะ เครื่องปรุงเพิ่นก็หลายแท้พุ่นน่ะ เด้ ก็ตำ เอาตำไปเรื่อยๆบ่ฟ้าวบ่ฟังดอกข่อยน่ะทาได้ใช้ใช้ใช้เม็ดกะทิเนี่ยข่อยได้แนวข่อยมักกันเด้
ใส่ได้เยอะแล้ว
นี่เด้ บ่
กูขันเดี๋ยวนั่งหน่อยกิน
อืมเอาเจ้าเฮ็ดหยังอันนี้
แกงทำไม
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้โอ้ขายแกงหน่อไม้พร้อมบ่ใส่เบิ่งปลาแดกเจ้าก็ได้
เออมาโลดแกงหน่อไม้กับมาโลด
ปาด ว่าข่อยอยากแกะเบิ่งเด้เนาะให้ข่อยแกะนะข่อยอยากชิมเบิ่งมันเค็มบ่
แกเอาแกเลย
นัวเนาะ
อืม
กูดา
นัวมาก
ฮะ นัวนัวนัวปลาแดกเจ้า จะตำต้มเองบ่
ต้มเอง
ปรุงเอง
ปรุงเอง
โอ้
รสยายเนิร์ด
รสยายเนิร์ด
จากหลวม
ยายเนิร์ดจากหลวม <laughs> กูดา โอ้ อืมอืมอืม ว้าย
เศร้าเศร้าเดี๋ยวจะตักจะถุงอยู่
ข่อยคืออยากชิมเดี๋ยวใส่ผักกระถินเนี่ยข่อยนะ กูดา กระย้อนใส่สู้รถนี่แหละข่อยจะไปนอนโรงพยาบาลอยู่เป็นเงินเป็นโรคไตวาย <laughs> มาหายายเนิร์ดอะไรญาติแต่ว่าเพชรตะกี้เนาะสมัยซื้อหูบอกพริกมาพร้อม
บอกพี่ว่าพร้อมจะนะ
อืมผงชูรสกับญาติเจ้ากี่ที เซเซโซนึงเคาะมือใส่ใส่อีกใส่อีกอยู่
บ่ต้องห่วงดอกเพราะเรากูจะไปไหนกับพ่อตายแล้ว
เออ
เอาดิ
ใส่ โอ้ยอย่าบอกชิมเนาะเอาเจ้าถือกล้องให้ข่อยพี่น้อง
บอสใจไทย
เอฟ ซี ข่อยเบิ่งแน่เอาเจ้าถืออันนี้ข่อยไว้ถือไว้ถือไว้ซองข่อยก็สิซิมให้เห็นหน้าข่อยได้เออถ่ายลงไปดิถ่ายลงเออถือเจ้ากับเบิ่งนี่มันซองนี่เห็นบ่เออเอาเสียเบิ่งหน้าข่อยซองมาหาข่อยบัดนี้ข่อยสิซิมพี่น้อง
ถือใจสิบ่
เอฟ ซี ข่อยเบิ่งว่ามันแซ่บบ่แซ่บ อ๋อเห็นหน้าข่อยเด้อว่าข่อยสิซิม แซ่บเยอะเนอะ โอ้ยอืมพากันมาเลยมาหามาหาข่อยข่อยอืมอืม
หามึงใครผัดไข่ว่ามึงหะล่ะ
ข่อยซิมมันก็จะเบิ่งก่อน
โอ้คือกระดาษเลยเหรอ
อ้าว อืม บักแนวเจ้าคือใจหลายแห่ หูล่ะบักนาวก็ใช้เป็นตอนบีบก่อนที่บักนาวบักนาวจะหวานอยู่บ่
หวาน
มาไปเลยล่ะ
เห็น เห็นหอมย่า
เอาแซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้วจะมาหุ้งกันแซ่บอืมเอาเอาบักนาวเอาบักนาวถิ่มแต่ขอชิมแล้วอืมก็จะมาแซ่บแล้ว
เอาสิเอาทายลงเนี่ยนะ
มันแซ่บแล้ว
สิตาก
อืมเอาเจ้าคือบ่ชิมบ่
บ่ตำบักหุ่งบ่ซี
เอ้า เจ้าบ่ฮู้ว่ามันแซ่บบ่
มันลวกจาก
โอ้จะจับมันสิคนปุ๊ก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 เอาเลย
อืม
เอาตักใส่ถุงให้ข่อยบัด แซ่บแซ่บแซ่บ เอาพี่น้องเด้อผู้ใดสนอกสนใจผ่านไปผ่านมากับแม่เวียนซื้อซอยเพิ่นอุดหนุนเพิ่นได้เด้อนี่เด้อตำบักหุ่งเพิ่น ตำคู่มือครับแล้วแต่อารมณ์เพิ่นแต่บักหุ่งอันนี้
มาเลย
จะเกิดใบ
ร้านตำบักหุ่งกิตติมาศักดิ์บ่เกินบ่ายสองเช้าครับบ่เกินบ่ายสองเช้า แม่นเพิ่นสิไปหาเลาะเพิ่นมีธุรกิจส่วนตัวเพิ่นอยู่จักเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังแต่ว่าบ่ายสองปิดรถ
คิดอยู่
อืมบ่ายสองเพิ่นปิด บ่แม่นว่าจังไดเด้อ ขายดีครับตำมื้อละสี่ถุงห้าถุงก็พอดอกเศษบักหุ่ง
ต้มเสร็จบ่เกินเที่ยงมึงบ่เกินบ่ายสอง
อันไหนก็ต้มเส้นบ่เกินเที่ยงมันบ่โอ้ถ้าเลยเที่ยงไปแล้วมาซื้อบ่ได้ต้มเส้นนี่
แม่ กี่ละ
อืมกูได้ไอออกต้นทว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 นอยู่บ่ต้มเส้นเอ้าเจ้าใส่อีหยังอัดเป็นมัดนี่
ใจซ่า
บ่
บ่
โอ้อันความแซ่บอยู่น้ำมัดอันนี้บ่เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้เป็นมัดอยู่ในหม้อนะ <laughs> โอ้ย ผู้ใดพักก็ได้ โอ้ซอยแบบมันเป็นแมงนี่มันบ่แม่นว่ามันเสียมันหยังมันเน่านี่เนาะมันสดมันสดเนาะจะปลูกอยู่หลังบ้าน
มันดีๆอยู่เด้อมันสด
อันที่มันเป็นจังซี่แสดงว่ามันปลอดสารพิษเนาะอืมโอ้
มันผักปลูกเองนะ
เดี๋ยวนะเอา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 สีได้เสียเงินอยู่บ่ครับโปรโมทร้านให้นี่เนาะ
โอ้ยบ่อยากเสียก็บ่เสียตัว
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี่กะ ไว้สำนิทซะก่อนเนาะอ่าขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะครับขอบคุณครับฝากร้านหมูบอยหมูเบียร์ไอ้โบราณบอยหมูสดไว้เนี่ยเด้อศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่สี่ เก้าเก้าห้าเจ็ดนะครับเนาะอ่าฟังอีกจักรอบเนาะศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่สี่เก้าเก้าห้าเจ็ดนะครับเนาะร้านหมูของผมอยู่สี่แยกกุลคำมันละไปผ่านไปผ่านมากับไม่แวะเวียนเนาะครับเนาะซื้อซอยกันเนาะครับพี่น้องเนาะ
โปรโมทมานะเสียบอย
เป็นบ้า
อ่าขอบคุณครับ